ประเทศไทยมีพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ปัญหาของดินเปรี้ยวจัดทำให้รากข้าวไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติ ขาดแคลนธาตุอาหาร ส่งผลทำให้ได้ผลผลิตในปริมาณที่ต่ำมาก กรมพัฒนาที่ดินมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว โดยสนับสนุนให้เกษตรกรทำการปรับปรุงบำรุงดิน การจัดการดินเปรี้ยวจัดให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตของข้าวนั้น ต้องเริ่มดำเนินการตั้งแต่การเตรียมดิน ใส่วัสดุปูน แก้ความเป็นกรดของดิน เพิ่มวัสดุบำรุงดิน ได้แก่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด และปุ๋ยอินทรีย์น้ำ ที่เตรียมจากสารเร่งพด2
ได้รับสนับสนุนจากกรมพัฒนาดินคือปูนมาแล้วก็พอปุ๋ยน้ำพอด2แล้วก็ปุ๋ยพืชสดแล้วก็ สารอินทรีย์ต่างๆครับผม ปุ๋ยน้ำพอด2ถ้าเราหมักเกิน3 เดือนแล้วมันจะเกิดแร่ธาตุอีก36 ชนิดแก้บำรุงดินดีมากครับจากดินเปรี้ยวๆที่ปลายน้ำข้าวจะตายถ้าเราปุ๋ยน้ำพอด2ไปใส่ ร่วมกับกากน้ำตาลเนี่ยจะแก้ปัญหาที่ข้าวตายและดินเปรี้ยวที่ไม่ได้เกิดผลเนี่ยดีมากเลยครับผมกล้ายืนยันเพราะผมปฏิบัติแล้วทำแล้วว่าเห็นผลจริงๆครับ ครับเมื่อก่อนผลผลิตผมได้ประมาณ 60-70 ถังต่อไร่แต่จากการปรับปรุงบำรุงดินนะผมก็ได้100 ถึง 120 ถังต่อไร่ครับผม
หากเกษตรกรท่านใดที่ประสบปัญหาดินเปรี้ยว สามารถขอรับคำแนะนำได้จากสถานีพัฒนาที่ดินในพื้นที่ของท่านครับ